นี่ได้แล้วครับ อะไรมินินนั่นคืออะไรครับ
นี่คือที่กินอาหารนะ
ไม่ใช่ของหมา ไม่ใช่ถ่ายของหมา
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มินินจะมาทำอะไรครับ
จะมารีวิวซูชิ
มินินเขาจะมารีวิวขนมซูชินะครับเพื่อนๆไหนไหนไหนแบบไหนเป็นกล่องแบบไหน
ชี
นี่ครับเพื่อนๆเป็นขนมซูชินะครับ ดี ไอ วาย My Sushi นะครับมีสองแบบนะหาซื้อได้ที่
มา
7-Eleven ทุกสาขานะครับ
เจ๋งมากเลย
เจ๋งมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวมินินจะมาทำให้ดูนะ
ฝากกดติดตามในช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับมินินครับพร้อมยังครับ
พร้อมไปเลยกันเลย
กันเล ยตอนนี้เราแกะกล่องออกมานะเพื่อนๆนี่ มันจะมีเป็นขนมปั้นแบบนี้นะ
สีดำได้กลิ่นขี้ดิน
อะไรนะอะไรนะ
กลิ่นขี้ดิน
ไม่ใช่กลิ่นขี้ดีมันกลิ่นช็อกโกแลตหรือเปล่ามันจะมีสีสีนะมีสีขาว สีเหลืองสีแดงแล้วก็สีดำนะแล้วก็มีเนี่ยเป็นผงผงนะครับ
ดูนี่นะครับเพื่อน
เป็นเหมือนท็อปปิ้งนะแล้วอะไรไม่นี่นะนั่นคืออะไรครับ
ๆนี่คือที่กินอาหารนะ
ไม่ใช่ของหมาไม่ใช่ถ่ายของหมาบล็อกแม่พิมพ์นะไว้สำหรับหยอดลงไปให้เหมือนเป็นข้าวปั้นนะครับ ตอนนี้เราต้องแกะห่อสีขาวนะสองห่อแล้วก็มานวดรวมกันให้เป็น
Okay.
รวมสีรวม
ก้อนเดียวนะครับ
เหมือนปั้นเลย
หามินินนวดเลยนวดนวดอ่าอย่างนั้นนะครับนี่ปั้นๆนะนี่มินินเขาล้างมือแล้วนะครับเอ้ยยังไม่กินไม่ได้ปั้นมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับแบ่งก้อนสีขาวนะเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ
ทำเหมือนพิซซ่าเลย
ใช่เหมือนพิซซ่าเลยเหรอเฮ้ยไม่ใช่นี่มันซูชิ
ได้กลิ่นสตรอเบอรี่แล้ว
นี่เป็นห่อสีแดงต้องเป็นสตรอเบอรี่แน่นอนนี่
เบานี่จะกดหนักไปเบาๆเบาๆค่อยๆเบา
เอาสีเหลือง ใส่ลงไปในช่องที่มันเป็นรูปไข่หวานนะครับแกะออกมานะหลังจากกดเสร็จแล้วนะ
ๆอ่ะนี่ค่อยๆจะอ่ะเบาๆเบาๆ
อ่าค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกมาเบาๆนะครับอ่า
อ่าเอาวางเบาๆไว้
นี่ตอนนี้ได้สองอันแล้วตอนนี้นวดสีแดงกับสีเหลืองอ่ะ
เบาๆ เบาๆ
รวมกันนะเป็นสีส้มนะครับให้เหมือนเป็นเนื้อปลานะใช่ไหมเนื้อปลาแซลมอนนะสีส้มน่ะ
ชอบกินปลาแซลมอนของโปรดมินินเลย
จริงเหรอโอ้โหกินตอนไหน
กินตอนที่อยู่ในเซเว่น
อ๋อแป๊บนึง
ไม่ใช่ ใช่ขออยู่อยู่ในเอ็ม
อ่ะทำอย่างนี้
เค
อ๋ออยู่ใน เอ็มเค
อ้อยอ้อยอ้อย
อันนั้นมัน เอ็ม เค แซลมอนเออ หลังจากได้สีส้มแล้วเราก็มากดนะนี่แล้วก็เอาสีแดงอ่ะมาทำเป็นหางนะครับ
เดี๋ยวนี่นี่หางหาง
โอ้
มินินก็สนุกสนานนะเล่นไปด้วยดมไปด้วยนะ
ที่ว่าตัวโซเปเซเฮจิงกาเป
หุ้ยมีไฟ
จิงกาเป
มีไฟที่จมูก
On the way.
โอ้ยไฟหรือสิว
The little lion what toys up and say, hey, the king for the snow, and one horse up and sleigh. I the field he go. <laughs> We on
นี่ตอนนี้เราได้แบบกุ้งแล้วนะนี่เหมือนตัวกุ้งนะโหหน้าตาน่ากินน่ารักนะครับ เอาสีแดงเนี่ยมาใส่ในช่องเนื้อปลานะครับนี่เดี๋ยวดูดูลายนะนี่เป็นลายเนื้อปลานะครับเดี๋ยวเราเอาสีขาวนะมาทำเป็นข้าวนะครับนี่ใส่ลงไปในช่องนี้นะนี่กดลงไปเบาๆนะครับเพื่อให้มันเป็นหน้าตาเหมือนข้าวนะ
Okay.
เป็นข้าวปั้นนั่นเองนี่พอเราได้ข้าวแบบนี้ครับแล้วก็เอาเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยวางลงไปแบบนี้ครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ได้แล้วครับ นี่ซูชิหนึ่งชิ้นนะครับนี่ตอนนี้เป็นซูชิหน้าปลาแซลมอนนะครับเป็นไงพี่นี่นะอ่าเดี๋ยวเราทำชิ้นต่อไปกันให้ดูนะครับ
พูดเลยเพราะว่าช่วงนี้ฉันฟรีแล้วใส่เพลงแล้วไม่ต้องเสียลม
กล่องที่บอกนะมันทำเป็นเหมือนหน้าร้านได้นะครับนี่แม่เมย์กับมินิงเขาก็จะจัดร้านนะเนี่ยเอามาเรียงโชว์ในกล่องแบบนี้นะครับนี่ตอนนี้เราได้ร้านซูชิสองร้านแล้วนะครับร้านหนึ่งก็จะมีข้าวปั้นอ่ะห้าชิ้นนะครับเดี๋ยวมินิงเขามากินให้ดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหนนะ พร้อมกินซูชิยังครับ
พร้อมไหมครับ
เอาเลยเอาเลยเลยไหนเอาเอาชิ้นไหนชิ้นแรกครับโหนี่เหรอเป็นชิ้นสาหร่ายเหรออุ้ยชอบเหรอ อืม โอ้ยกินไข่กุ้งเหรอกินแต่ไข่กุ้งเหรออกินไปเลยเนี่ยกินทั้งอันเลยหน้าตาอร่อยเป็นแบบไหนครับอือหือนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหอร่อยมากนะมินินเขาชอบกินนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆการรีวิวขนม ดี ไอ วาย My Sushi ของมินินนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ วันนี้มินินขอตัวกินซูชิก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้โห นี่ครับน่ากินมากโอ้โห
Goes the weasel.